การบริหารความขัดแย้ง ในรอบนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีข้อขัดข้องมากมายแล้วก็มีความขัดแย้งที่ค่อนข้างสูงด้วย การเมืองเป็นเรื่องของปากท้องประชาชนเป็นเรื่องที่เราไม่สนใจไม่ได้นะครับเพราะว่า นโยบายการเมืองการปกครองที่ดีนะส่งผลถึงการอยู่ดีกินดีของประชาชน แล้วก็ความมั่นคงของประเทศชาติ เพราะฉะนั้นการเมืองจึงเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่เราทุกคนควรใส่ใจนะครับ แล้ววันนี้ก็ขอพูดถึงเรื่องการเมืองในแง่ของการบริหารความขัดแย้งนะครับ หลายๆท่านคงได้ตามข่าวนะครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องของการรวมพรรคนะครับ ที่จะจัดตั้งรัฐบาล ก็จะมีเรื่องของ เอ็ม โอ ยู นะครับ แล้วก็ตามด้วย Zero Budgeting นะครับ งบประมาณแบบศูนย์นะครับ แล้วก็ที่กำลังเป็นประเด็นฮอตฮิตตอนนี้ก็คือการเลือกตั้งประธานรัฐสภาซึ่งจะมีการเลือกตั้งในพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งก็แต่ละพรรคนะครับ ทั้งฝั่งพรรคร่วมรัฐบาล ก็หวังว่าจะนำพาการจัดตั้งรัฐบาลไปให้รอดนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คงจะลุ้นว่าขอให้ดีลนี้ล่มนะครับ ก็แน่นอนครับการเห็นต่างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มีสองขั้วอยู่แล้วครับ ใครจะมาเป็นประธานรัฐสภาในรอบนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับการจัดการความขัดแย้งในเรื่องนี้นะครับอย่างไร ตรงนี้เป็นข้อขัดแย้งทางการเมืองนะครับ หลายคนมองว่าเป็นการชิงไหวชิงพริบ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ แต่หากเรามองเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่พอเนี่ยไม่ว่าอะไรก็เสียได้นะครับ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมาย หากพรรคร่วมรัฐบาลนะครับทั้งแปดพรรคเนี่ยมองว่า เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะครับ คือเพื่อชาติเพื่อประชาชน แล้วก็จะออกกฎหมายให้ประเทศชาติดีขึ้น เรื่องเหล่านี้จะถูกก้าวข้ามโดยง่ายนะครับ การเลือกตั้งประธานรัฐสภา ที่จะมีผลอย่างชัดเจนก็คือ ประธานสภาเนี่ยนะครับมี เอ่อ เป็นผู้ที่ตัดสินใจนะครับจะ เอ่อรับ ญัตติต่างๆนะครับจาก สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งญัตติต่างๆนี้ รวมไปถึงการออกกฎหมายหรือการแก้กฎหมายฉบับสำคัญสำคัญด้วย นะครับ ถ้ารับแล้วเข้าไปพิจารณา ก็มีโอกาสที่จะออกมาเป็นกฎหมายนะครับ แต่ถ้าไม่รับแต่แรกเนี่ย ก็แม้จะเป็นกฎหมายที่ดีแค่ไหนนะครับก็ไม่มีโอกาสเข้าสภาซึ่งก็แน่นอนว่าการผลักดัน นโยบายต่างๆผ่านกฎหมายก็จะไม่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นประธานรัฐสภาเนี่ย จึง มีความสำคัญยิ่งนะครับในระบอบประชาธิปไตย ครับ สำคัญครับสำคัญจริงๆแต่ ต้องมองว่า สำคัญเท่ากับ การจัดตั้งรัฐบาล แล้วร่วมกันบริหารหรือไม่ ท่านจะเห็นข่าวนะครับว่าพรรค ก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย รวมถึง อีกหกพรรคนะครับ ที่ร่วมรัฐบาล ที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลในรอบนี้ ก็พยายามที่จะหาทางออกนะครับ ข่าวล่าสุด ก็จะเป็นประธานที่ ไม่ได้มาจากทั้งสองพรรคนะครับคือ มาจาก พรรคอื่นนะครับ ที่ ไม่ใช่ตัวแทนทั้งสองพรรคนี้ ซึ่งตรงนี้แหละนะครับเป็นเรื่องที่ เราจะเห็นการก้าวข้าม แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่า ทาง พรรคก้าวไกลเองนะครับ พรรคเพื่อไทย แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคเนี่ยมองว่ารอบนี้นะครับ จะต้องตัดตอน ในเรื่องของเผด็จการ เพราะฉะนั้น เขาจะร่วมกันก้าวข้าม นะครับเพื่อ แสวงหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านะครับ พรุ่งนี้ การเลือกตั้งประธานรัฐสภา ก็น่าจะ เป็นบุคคลที่ ทั้งสองพรรคยอมรับนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวแทนจากพรรคทั้งสอง อันนี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ก็น่าจะฟันธงตรงนี้ได้นะครับ หลังจากนั้น ก็ ต้องคุยกันต่อนะครับว่า ใครจะเป็นนายก รัฐมนตรี ซึ่งก็น่าจะชัดเจนนะครับ หลังจากตั้งรัฐบาลเสร็จเราจะเห็น การฟอร์มคณะ รัฐบาลนะครับ ประกอบด้วยรัฐมนตรี กระทรวงต่างๆนะครับ อีกสักระยะหนึ่งเราก็คงจะได้เห็นผลงานออกมานะครับ เพราะฉะนั้น รอบนี้เราจะเห็นการแก้ปัญหา ในแบบของ WIN-WIN นะครับ คือ ชนะ แล้วก็ชนะ นะครับ แต่การชนะนั้นไม่ได้ ชนะ เพียงยกเดียวนะครับ แต่เป็นการชนะร่วมกัน ซึ่งจะทำให้ ทั้ง แปด พรรคสามารถที่จะ มีโอกาสไปต่อในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ค่าของคนอยู่ที่ผลงานครับ ตอนนี้เป็นเพียง ยกแรกๆนะครับ ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรมาก เราจะเห็นกันอีกครั้ง นะครับ เมื่อเป็นรัฐบาล แล้วสร้างผลงานออกมาครับ ก็ ติดตามกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ลุ้นอะไรไว้ขอให้สมหวังครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ